เออ <coughs> ฮัลโหล ว่าไง จะมาหาวันนี้หรอ คือวันนี้ห้องกูไม่ค่อยสะดวกอะดิ ฮะ กูเนี่ยนะซุกเด็ก มึงจะบ้าเหรอ กูไม่ใช่หลุยชวนชื่นนะเว้ยมาซุกดงซุกเด็กอะไรล่ะ เออ อะไรนะ อยู่ข้างล่างแล้ว คือมึงถึงแล้วเหรอ เออ จะขึ้นมาก็ขึ้นมา แค่นี้แหละ
เฮ้ย
ก็แค่บอกว่าเพื่อนจะมา ก็ต้องส่งเสียงแล้วก็เสียงดัง แค่เพื่อนมาหาเอง แค่กลิ่นยังพอทนนะ มึงเอาขุยมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
มึงอย่าได้ไหม เมื่อกี้มึงมีขุยไม่พอนะ กูจะบอกให้ตอนนี้คือกูเหมือนคนเป็นปอดอักเสบอะปอดกูจะพังเอาเนี่ย
โอ้โห
มึงไม่ต้องมาหลอกกูโอ้โหทีนึงกูตกใจแล้วกูจะบอกให้ว่ากูเหม็น กูถามจริงๆนะนี่มึงตายมากี่ปีแล้ววะ มันมีคนแบบเผาแปรงสีฟันให้มึงไหมอะ กูเหม็นอะ
พูดคล่องเป๊ะทุกคำเลยนะ แหม นี่ถามจริงกับผีเจาะปากมาพูดยังไงเนี่ยฮะนี่ผีนะฮะเหม็นก็ทนนะหน่อยแล้วก็ตายมานานแล้วด้วยนะผีนะไม่ใช่กาแฟเบอร์ดี้จะได้หอมกลมกล่อมทุกวัน
อ้าวใช่แล้วล่ะครับเพราะเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่กระป๋องเนี้ยหอมอร่อยกลมกล่อมเพราะไม่ผสมกาแฟผงให้รสชาติเหมือนกาแฟสกัดจริงๆแล้วที่สำคัญนะครับจะกินตอนไหนเนี่ยก็ชิล ใครยังไม่ได้ลองอ่ะถือว่าพลาดครับ
แหมเอาแล้วแบบนี้ผีอย่างพี่จะพลาดได้ยังไงอย่างนั้นพี่ขอลองชิมเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่สักกระป๋องหนึ่งเป็นบุญคอสักที
ได้เลยครับ นี่ เป็นไง
แหมขอใส่แว่นดูผลิตภัณฑ์นิดนึงสิดูว่ารสชาติก็เป็นยังไงมีส่วนผสมอะไรมั่ง
ได้เลยครับลองดูเลยครับ
อร่อยกลมกล่อมหอมเหมือนกาแฟสกัดจริงที่เคยกินมาเลยงั้นจัดเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ไปพี่เลยหนึ่งลังเลยน้องจะเอาไปฝากเพื่อนๆจะได้ลิ้มลองกัน
จัดไปเลยครับ
ขอบใจมากน้อง
โอเคโอเคโอเค ให้ยืมแว่นยาวเลย
เดี๋ยวกินให้ทำวันนี้เพื่อนมาเหรอ
อย่าทำอะไรแปลกๆนะ
ได้อยู่เนี่ยโทรมา ครบอ่ะฮะ
ร้านนี้ชิวบอกแล้ว
ชิวไหนแล้วนี่ห้องเพื่อนเรา
ก็มาต่อนี่ไง
อ๋อเฮ้ย
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนพี่แต่งตัวไม่เข้าพวกเลยวะ ได้พี่กลับก่อนดีกว่ามั้งพี่แปลกๆเอางี้เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ไปเข้านาราอยู่ข้างในก็เอ้ย โอ้โหนาราชัวร์เลย
อะไรอ่ะ
ห้องมึง เหม็นขนาดนี้ อับขนาดนี้ห้องมึงมี
ใช่ ห้องกู ยังไม่ได้ดูดซ่วมยังไม่ได้ดูดซ่วม ไม่ได้ดูดซ่วม กลิ่นมันก็เลยเหม็นอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ล้างซ่วมด้วยมาเข้ามา
นี่ไงนาราว่าบอล
เซ็งเมื่อวานไปหาที่ร้านปิดก่อนร้านเคฟ
ไม่ใช่นาราเคฟก็เธอ
ไปเข้ามา
ดาราเคฟก็เธอ
มา
ไอ้บอล มึงเตะขากูหรือไงวะอยากตายเหรอ ฮะ นี่มึงลดน้ำหนักจนไม่มีแรงอ้าวถลอก เจ็บเลยครับโอ้โหจะเล่นก้าวหาแม่เหมือนผิวถลอกเจ็บไอเวนหน้ามืดเลยดิ
ไม่เมาดิสะดุดอะไรเปล่า
นั่งเพื่อน
เป็นไงวะโทษทีนะมาช้านิดนึงโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะมาได้
ไม่มีอะไรกินต่อเพื่อน
อุ้ย ไอ้เฮียหลุยไอ้เฮียหลุย
ไอ้เฮียไม่เห็น
อ๋อเฮ้ย ใครตบกูวะ เฮ้ยพี่บอลพี่ตบวะ
จะบ้าเหรอแจ๊ดมือพี่อยู่ดีๆไม่ตบไง
เฮ้ยพี่เมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมาไหนไปเตะฟุตซอล
ใครตบวะ
โอเคเดี๋ยวกูมาใหม่
เฮ้ย
อุ้ย อะไร
มึงตอบกูเหรอเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
อยู่มาตบกันเรื่องอะไรวะ
เออเพื่อนว่าเป็นเพื่อนกู
ฮะ
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอตัวนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เมาหรือเปล่า
ไอตัวอื่นไม่อะไรไอตัวนี้ตบกูเยอะสุดอ่ะ ไอนี้ต้องเน้น
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรบ้านมึงแปลกๆวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โวยวาย กูทนไม่ไหวแล้วกูต้องโวยวาย
อะไร
ห้องมึงมันมีอะไรแน่ๆมันแปลกๆว่ะห้องมึงเนี่ย
ๆมีอะไร ห้องกูมีอะไร
ห้องมึงมีอะไร
เฮ้ยนารา มึงฟังกูนะ ห้องมึงอะมีผี
นี่ไงไฟดับๆติดๆด้วย
มีผีห้องมึงอะ
ผีอะไรเราไม่มี กูเด็กบอลอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ผีแมนยูเอางี้นะ
ไปตลกซะแล้วนารา
ห้องเองเนี่ยมีผีเองเชื่อข้าเพราะข้าได้กลิ่นความเป็นผีเอาอย่างนี้ ห้องเองมีถ้วยปะ
มี
ลองไหมเล่นผีถ้วยแก้วเลย ให้รู้เลยว่าห้องนี้มีผี
ก็กูบอกแล้วว่าไม่มีก็ไม่เชื่อ
นารา เอาแก้วมา
ได้
แผงมีแผงป่ะแผง
แผงก็มี
ไหนอยู่ไหน
ก็บอกแล้วว่าไม่มีผีก็ยังจะอู้
อ่ะ
มีไก่มีปูเลย
มีแผงเต้าปูปลา
เอาแก้วมา
แก้ว อะไร
เดี๋ยวนะมึงจะมาเรียกประกาศไง
แก้วอยู่ไหนครับใหญ่ไป
แก้วนี้ อันนี้ใช้อันนี้
เอานี้ไปคืนพี่เหน่งเขา เอาไอ้เหน่งแก้วมึง
ดื่มวันละแก้วเดี๋ยวของพี่เน่งเนี่ย
ไปเอางั้นจับกันคนละนิ้วปึ๊บ งั้นเริ่มเลยนะ ที่นั่งกันอยู่ที่เนี่ยใคร รักเมียที่สุด
หาตอเต่าไม่เจอว่ะ
นอนหนูอยู่ไหนวะ
ไม่มีหรอก
โอ้ยเหี้ย จะขืนทำไมนักหนาเนี่ย กูเก่งจนนิ้วจะหักเลยเวนไอ้นี่ก็จะลากไปจอจานไอ้นี่ก็จะลากไปบอใบไม้ไอ้นี่ก็ลากไปต่อเต่า
ผมจะไปทอสันฐาน
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ท่อน
ถามใหม่ ผีมันชอบไปจังหวัดไหนที่สุด เฮ้ย
รอเรือ
รอเรือ
ลพบุรี
ลพบุรีแม่งรอเรือรอเรือ
เมา
มันรอลิง
เมา
เมาก็จะขาดอักษรดิ
สระอะ
เฮ้ย ละปึ๊บ ยอยับ
เฮ้ยระยาระยา
อย่าเพิ่งร่วมดิ มันแค่ละยอ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอ๋ออ่าง
เฮ้ย
ชัวร์แล้วแหละก็ต้องระยองแล้วไม่ต้องถึงงองูหรอกรู้อยู่แล้ว
ขอให้ชัวร์ๆอีกทีวะ เฮ้ยโอ้ยทำไมไปดิวดิวดิวไปงองูระยอง
แจ๊ดพูดถูกว่ะระยองจริงๆด้วย
ระยองผีไปหาใคร
หาใคร
สระเอ
สระเอ
อะไรวะ
ไปหาใคร
ไปหาสระเอ
หาเอหาเอ
ซอโซ่
ซอโซ่
ฮะ
สระเอซอโซ่
สระเอซอโซ่
รอลิง
รอลิงรวมเซล
เซลอะไรวะพี่
เซลอะไรอะถามนี่เซลอะไร นี่ไอ้เหี้ยหรืออยากรู้มากคนเดียวเลยเซลอะไร ขอไข่
ขอไข่
เซล
เซลอะไรโอ้ย
สระอา
สระอาเซล
อะไรวะ
ขออา
ยอเซลขาย
เซลขาย
อะไรวะ
ขายไก่ขายไก่รอเรือ
รอ
เซลล์ขายรถ
เฮ้ย
ผีชอบไปหาเซลล์ขายรถระยอง
แล้วนอกจากเซลล์ขายรถผีไปหาอะไรอีก
ใครรู้อะไรอีกลากไป ฮะ
สระแอ
แออะไรวะ แอ
คอควาย
แอ
คอควาย
แค อย่าสะกดมั่วสิอย่าสะกดมั่วสิ เฮียสะกดไม่เป็นนะให้คนอื่นเขาลากไอ้เหี้ย
ตบผีมาตบอะไรผมวะ
ก็มึงลากไปทั่ว สระแอคอควายแล้วอะไรดอเด็ก
แคท
อะไรวะ
ไปหาแมวไปหาแมว
cat อะไรแมวหรือไง cat อะไร cat อะไร
ดอเด็กอีกแล้ว
ดอเด็กอีกแล้วไปไหนอี cat ดออีดีเฮ้ยโทร
เฮ้ยแคดดี้
อยากรู้จังเลยจังเลยจังเลยอยากรู้จังเลย
อะไรวะ
อยากรู้จังเลยอยากรู้ จังเลย
เฮ้ยอะไร
รู้จังเลย
เฮ้ย
แล้วใครชอบไปเที่ยว หมอนวด
อ้าว
ผีมันรู้เหรอ ให้เขาลากไปสิ คนกำลังถามอยู่ทำไมเนี่ย
ร้อนตัวไง
เฮ้ย เอางี้ดีกว่าวะ ห้องเองนี่มันยุงเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้แหมพูดถึงยุงก็ตบยุงอีกครั้ง กูโดนกัดก่อน เมื่อกี้แป๊บเลยโหกัดไปถึงสมอง
ใช่แล้วพี่นุ้ย
เฮ้ยมียาฉีดยุงไหมสเปรย์ฉีดยุงมีไหม
มาไหนกูฉีดให้
นี่อยู่
โหยุงชุมมากเลย
ใช่คันเลยเนี่ย
ฉีดได้ทั่วเลย อันนี้เป็นไม่ทำร้ายผิวหนังคนใช่ไหมยุงอย่างเดียวเนาะ
ใช่
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ไอ้ที่มืดๆอ่ะมันจะมียุง
สเปรย์น่าจะเอาไม่อยู่อ่ะไอ้มีที่ไอ้ไม้ตียุงมีไหม
มี
ให้แจ๊ดดิ
ไปดูดิ
นี่อันนี้แรงสุดแล้ว
ไหนแล้วกดโดนไอ้นี่เนี่ยแป๊บๆป่ะลองดู
เนี่ยลองก่อน
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ด
อะไร ไม่ได้แกล้ง
ไปตียุง
ไอ้เหี้ยตู้เปียก
อะไรใครอะไรเปียกวะใครพูดอะไรวะเนี่ย
มีด้วยเหรอไม่มี
ฮะ
เป็นไงอ่ะ
ไอพี่ปันปวดฉี่วะ
ฮะ
ปวดฉี่
ก็มึงกินเยอะมึงก็เมาก็เยี่ยวอ่ะสิ
ทั้งเบียร์ทั้งวายตีกันวุ่นวายหมด
เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยนี่กินเค็มนี่หวะเนี่ยโอ๊ยเฮ้ยนี่ ลาลานี่มึงพาใครมาบ้านเนี่ยฮะ ไอเด็กเหี้ยแดกน้ำมากี่ลิตรเนี่ยมึงเนี่ย
เป็นไงลงไหม
ยาขับปัสสาวะหมอเจ้านี้ดีจริง
นี่ลาลา เฮ้ยมึงพาใครมาบ้านเนี่ยดูสิมันทำกูเสียผีหมดแล้วเนี่ย
มึงนั่นแหละค่ะไม่สมควรอยู่บ้านกูตั้งแต่แรก
ทำไมวะ
เนี่ยก็อยู่ของกูดีๆแล้วคือมึงรู้ไหมผีของมึงเนี่ยต้องเจอกูไฟที่มึงปิดปิดเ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 ปิดปิดปิดเนี่ยใครจ่ายกูเป็นคนจ่ายค่าไฟ มึงเป็นผีงานการก็ไม่มีทำงานไม่ทำไม่พอไม่หาหวยให้กูอีกโชคลาภก็ไม่ให้กูแล้วมึงคิดดูว่าวันหนึ่งเนี่ยมึงเดินลอยไปลอยมาใครมามึงก็เที่ยวไปแกล้งเขาเพื่อนกูมามึงก็แกล้ง มึงจะเอายังไง เอาอย่างนี้ มึงกับกูตกลงกันว่าถ้ามึงจะอยู่กับกูต่อไปเนี่ยนะมึงต้องให้โชคกูจะรางวัลเลขท้ายหรืออะไรก็ได้เดือนละครั้งสองครั้งก็ยังดีโอเคไหม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นารา คุยกับใครเนี่ย
กูคุยกับผีไง
เฮ้ย
ผี
เฮ้ย
เป็นเล่นนะ
เฮ้ยบ้านมึงมีผีเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
บ้านมีผีจริงเหรอวะ
โอ้โห
เฮ้ย
แต่ละตัวมึงไล่ผึ้งออกจากบ้านไปอุ้ย ไล่ผึ้งออกจากบ้านไป
โอ๊ย
อยู่ตรงไหนวะมันอยู่มุมไหนมาบอกพวกกูดิ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
หมดแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้
โอ้โหออกจากบ้านไปเอามันออกไปเอามันออกไป
มึงนั่นแหละต้องออกไป สรุปว่ายังไงงวดนี้มึงจะให้กูไหม
ก็ กูให้หวยไม่ได้
มึงให้หวยไม่ได้ให้งั้นมึงมาแบ่งกูค่าเช่ามึงเอาไงหารกับกูไหม
เอ้ากูเป็นผีต้องเสียค่าเช่าด้วยเหรอ
เอาเสียสิมึงใครให้มึงอยู่ฟรีอะไฟมึงก็ปิดปิดเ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 ปิดปิดปิด
ดาราคุยกับใครอะ
ก็บอกว่าคุยกับผี
ตายแล้ว อยู่ได้ไงผีหลอกอย่างนี้
ไงเนี่ย
ผีหลอกเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ